สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FIFA Online สาม ทุกท่านนะครับ พบกับผมนายนัททรีอีกครั้งนะครับ ก็ห่างหายไปนานไม่ได้ไปไหนมาครับ ก็ช่วงนั้นออกรอบบ่อยนะครับ แล้วก็เกิดอาการไม่สบายหนักขึ้นมานะครับ ก็เพิ่งอาการดีขึ้นมานะครับ ก็จะกลับมาเปิดกล่องนะครับ กล่องที่เมื่อเดือนธันวามันไม่ค่อยคุ้มแล้ว มันมาคุ้มเมื่อเดือนมกรานะครับ ก็คือกล่อง platinum ศูนย์แปด นะครับ เดี๋ยวไปที่แพ็กเกจดีกว่านะครับ ถามว่า อ้าวพี่มันมีกล่อง All Season Draft ห้าสิบ เรียกง่ายๆว่าแพ็คซูเปอร์คุ้ม อ่ะทำไมพี่ไม่เปิดอันนี้ก็คือนะครับหนึ่งเลยก็คืออยากเปิดแพ็คเลือกนักเตะ สามสิบ ชื่อนะครับ อย่างที่สองก็คือ ตอนนี้นักเตะ ศูนย์แปด ราคายังแบบสูงนะครับ มันก็ควรค่าที่จะเปิด ศูนย์แปด ต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งผ่านไปนาน ราคามันก็จะตกมาเรื่อยๆตาม Supply Demand นะครับโอเคเราก็มาเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเปิดแพ็คซูเปอร์คุ้มแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่อีกนานนะครับ แต่อันนี้จะไปแล้วนะครับ วันที่สองกุมภาก็ไปแล้วนะครับ ซื้อกันเลยครับแล้วก็ช่วงนี้ใครที่แบบสนใจนักเตะ ศูนย์แปด นะครับ ก็ไม่มีเงินก็เก็บไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าแต่ละตัวราคายังสูงอยู่นะครับเดี๋ยวเรื่อยๆราคามันก็ตกนะครับ โอเคเรามาดูที่แพ็คนักเลือกนักเตะร้อยชื่อปี ศูนย์แปด หกใบกันเลยนะครับ เอาละครับ ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองลุ้นกันเลยนะครับ ผมก็ได้ไปสอบถามแล้วก็ศึกษาเคล็ดลับการเปิดนะครับ ก็ดูฤกษ์มาเป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็ไม่ทันนะครับ เขาบอกว่าประมาณ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนี่ฤกษ์ดีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ สองสามทุ่มแล้วไม่รู้ฤกษ์จะเป็นไงนะครับ มันอาจจะเลิกไปแล้วก็ได้ มาดูตัวแรกกันเลยครับ โอตัตตินะครับ ตัวที่สองนะครับ อินเนสตาครับ ตัวที่สามนะครับ โอ้โห ใครเนี่ย บอนช โบรุฟ ถือว่าแย่นะครับตอนนี้ โอเค ไปเลย เอโต้นะครับ อืม อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ตัวนึง มัชเชราโน่นะครับ โอเคครับ ตัวสุดท้ายของเลือกร้อยคนนะครับ อืมหืมอืม ไม่รู้จักเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีทีมอยู่ด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เรายังมี ห้าสิบชื่ออยู่นะครับ โอเค จัดแป๊บนะครับ โอเคครับ ก็จัดเรียบร้อยนะครับ มาลุ้นกันเลย ห้าสิบคนนะครับ ห้าสิบชื่อ เลือกมาแล้ว ตัวแรกเป็น โอ้โห แพทริก เอฟรา นะครับ ตัวที่สอง อ่า มาแล้วครับ เมสซี่ แหม รามอสนี่มายากมาเย็นนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะซื้อมันนะครับ เพราะว่า <laughs> มันยังแพงอยู่ มาเปิดเอาดีกว่านะครับ ตัวที่สาม อ่า โรนัลดินโญ่นะครับ อืม มาดีแล้ว แน่ ผมไปจัดเห็นไหมครับ ไม่งั้นได้เจอหลาดนะ ตัวที่สี่ ลูก้าโทนี่นะครับ อีกตัวนึงเป็น แดนนี่ อัลเวส นะครับ ดูนะครับว่าวันนี้ เอสเซียงรามอสจะมาหรือไม่นะครับ ต้องการแค่สองตัวนี้ โอ้โห เป๊ะเป๊ะ โอ้โห ตัวที่อยากได้ยังไม่มานะครับ อ่ะ นี่นะครับที่ ผมเลือกซื้อแพ็คนี้เพราะว่า จะได้เปิด เลือกนักเตะ สามสิบ คนเนี่ยครับ นะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ สามสิบ ไม่ต้องไปจัดมาแล้ว โอ้โห แลมพาร์ด ใบที่สองนะครับ โคคาซิยัส เอาละครับ กุมขมับแล้วครับ อีกสี่ใบสุดท้าย อ้าว โรนัลโด มาอีกแล้วนะครับ คงต้องขายนะครับ ไม่กล้าตีขึ้นบวกสามนะครับ อีกตัวหนึ่ง ป้าบ โอ้โห เอสเซียง ได้เอสเซียงมาแล้วครับ โอ้โห ได้ใช้กับเขาสักทีนะครับ อือหือ ดูครับ โดเอสเซียง มันกำลังไล่ขึ้นไปนะครับ ไล่ขึ้นไปหารามอสนะครับ มาครับ รามอส มาครับ รามอส เอ้า จริงครับ โอ้ย ไม่น่าเชื่อ มัน โอ้โห มันไล่ขึ้นตามที่ผมบอกเลยนะครับ โอ้โห เอาขึ้นแล้วจ่อไว้นะครับ จ่อไว้ จ่อไว้ จ่อไว้ครับ จ่อไว้ ไปสุดท้าย ไปสุดท้าย กดไปแล้ว กดไปแล้ว ปล่อย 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 เอ่อ อิบา โอ้ ศูนย์แปด หลายคนใช้นะครับ หลายคน หลายคนเลิกใช้ World Cup มาใช้อิบราศูนย์แปดนะครับ ในคลิปร้านแคสผมครั้งที่แล้วก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ได้ตัวนี้ไป แต่ว่าผมไม่รู้ว่า ผมดู stat มันแค่ เจ็ดสิบเก้า อ่ะ แต่ World Cup แปดสิบ ผมเลยขายไปนะครับ ทีนี้ก็จะเก็บไว้ใช้นะครับ อิบรา ศูนย์แปด รามอส เอสเซียงมาครับ โอ้โห เอาละครับ ผมได้เลิกใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ อ่า ไม่ต้องพึ่งห้าโมงหกโมงแล้วครับ ห้าโมงหกโมงเด็กยังกลับบ้านมาเปิดกันไม่ทันนะครับ เขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงครับ นี่แหละครับ ก็อยากจะเอามาเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่จะเปิดกล่องนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่ต้องไปจัดนะครับ <laughs> กล่องร้อย ร้อยชื่อและห้าสิบชื่อผมจัดไปนี่แบบผมพลาดเจอหลาดไปแล้วนะครับ แล้วก็กล่องสามสิบพอไม่จัดเท่านั้นแหละครับ โอ้โห มาตรึมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปคำนวณ คำนวณดูราคานะครับว่าจะได้มาเท่าไหร่นะครับ นะครับ ได้มาประมาณนะครับ แปดสิบสี่จุดสาม เอ็ม อื้อหือ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มโคตรๆเลยครับ สมัย สมัยเติมไปร้านแคสนี่ได้มาแค่ประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ นี่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแคส หกหมื่นแคสนะครับ ได้ไปแล้ว แปดสิบสี่จุดสาม ถ้าขายทั้งหมดหักภาษีก็จะเป็นประมาณ คู่นะครับ อันนี้เอาเว็บคำนวณจริงๆมาเลยนะครับ อ่า ถ้า ส่วนลด pc แล้วก็ วี ไอ พี ก็จะได้มา หกสิบเจ็ด ล้าน โอ้โห คุ้มโคตรครับ คุ้มแน่นอนครับ ผมได้ตัวที่ต้องการมาสองตัวเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ฝากให้ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาเปิด อ่า แพ็คสุดคุ้มครับ โอ้โห พอ พอจริงเปิดแพลตินัมนี่ติดใจนะครับ <laughs> ชักติดใจแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆมาเปิดกันนะครับ ว่า เปิดยังไงดีเวลาไหน ต้องจัดดีไหมสำหรับผมนะครับ ที่ผ่านมานี่ ไม่จัดดีที่สุดนะครับ ก็คลิปหน้าก็จะเป็น แพ็คสุดคุ้ม สามกล่องนะครับ จัดไป สำหรับวันนี้ผมก็จะลาไปด้วย เซอร์จิโอ รามอส นะครับ อ่า เพื่อนๆคนไหนที่ อยากได้นักเตะ ศูนย์แปด นะครับ แนะนำให้ ใจเย็นๆนะครับ รอให้มี ผู้เล่นแต่ละคนแบบ มีนักเตะกันเหลือเฟือก่อนนะครับ แล้วก็ ราคามันก็จะดิ่งลงมานะครับ ผมรู้สึกว่า ต่อไปรามอสมันก็จะน่าจะแพงสุดที่ประมาณ น่าจะ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ คงไม่มากไปกว่านี้ แต่ตอนนี้มันยังแพงอยู่นะครับ ก็ หา กล่องมาเปิด ลุ้นรับกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัว ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมแล้วก็ร่วมลุ้นไปกับผมนะครับ สวัสดีครับ